เนี่ยเราเดินทางมาแล้วเรามาเจอร้านกาแฟหนึ่งร้านเพื่อนๆเฮ้ย นี่นะครับ art หรือว่าสายถ่ายรูปนี่นะ
นายอินครับผม
นายอิน
ครับผม
กับตานาจะ4 โมงกินกาแฟไม่ไหวแล้วมั้งมันจะแข็งไหมฮะเปรียบอย่างอื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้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 
อะไรแข่งครับ
วันนี้เราจะมานั่งคุยเรื่องสาวลาวด้วยนะฮะพร้อมกับอาปอนยุแยง
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับอาต๋องยุแยงนะฮะเฮ้ยวันนี้อาต๋องยุแยงเดินทางมาด้วยรถมอไซค์นะฮะ คันนี้นะฮะ2 คัน เดินทางมากับ อาปอนยุแยงนะฮะวันนี้เราก็พอดีเดินทางผ่านมา
สวัสดีครับ
ไอปอนสาวลาวนะฮะเนี่ยเราเดินทางมาแล้วเรามาเจอร้านกาแฟหนึ่งร้านเพื่อนๆเฮ้ย บรรยากาศมันได้อะบรรยากาศมันสวยงามนะฮะ ไม่ว่าจะมองทางไหนก็มีแต่ป่างั้นเลยอะ มา อาต๋องก็ไม่รู้นะว่าเขาชื่อร้านอะไรอะแต่เราเข้าไปถามเขาเลยดีกว่าเดี๋ยวพาเข้าไปดูวิวเนาะ ดูวิวข้างในกันดีกว่า บรรยากาศชิวๆสบายๆ ตามมาตามมา
โอ้ย
นี่นะทางขึ้นน่ะ
สามคนนะพูดประโยคนี้
มันขึ้นม่อนหินเหล็กไฟขึ้นมามองซ้ายมือนะ
ตอนก็พูดทีหนึ่งแล้วเขาบอกว่าโหร้านเจ๊งเลย
ไปถามเขาดีกว่าว่าเขาชื่อร้านอะไรนะฮะ
แล้วลองกินอะไร
เอาง่ายๆเลยว่าพ่อค้านี่
เจอ
บาริสต้านี่อินดี้มากนะฮะมา นี่ภายในร้านนะฮะบาริสต้าของเรา มานี่ในร้านนะฮะ เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
นายอินครับผม
นายอิน
ครับผม
กับตานา
หาปลามากินกัน
ตาอินตาอินตานากับตาอินเฮ้ยเล่นมุกได้ด้วยไว้ร้านนี้เล่นมุกได้ด้วยว่ะ
ไม่อาตองกินอะไรวันเนี้ย
มีอะไรแนะนำไหมฮะ
โนอ้อยครับโนอ้อย
เขา
signature เลย
คืออะไรครับ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
โอ้นี่มันจะ4 โมงกินกาแฟไม่ไหวแล้วมั้งมันจะแข็งไหมฮะเปรียบอย่างอื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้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 
อะไรแข็งครับ ตาแข็งตาแข็งเหรอ
เอาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆคิดเอานะมันจะอะไรแข็ง มันจะนอนหลับไหมอ่ะ
ลาบสบายกาแฟผมกินแล้วลาบ มันสบายเลยนุ่ม
หลับประมาณ5
เอาเด็ด
ตี 5
เด็ดของร้านมาหนึ่งอย่างครับ
ๆได้ครับผมเด็ดเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวให้น้องอินเขาจัดการให้นะฮะ
แล้วก็ คนไม่กินกาแฟนี่มีอะไรกินแนะนำมั้งพี่
ตอนนี้ใช่ไหมวันนี้น่าจะ
ครับ
วันเอาอะไร
เดี๋ยวดูก่อนดู
ชาพีช หรือว่าแอปเปิลโซดา
แอปเปิ้ลโซดา
แอปเปิลโซดาสดชื่น
ดูในร้านนะฮะน้องอินขออนุญาตเข้าไปถ่ายร้านได้ไหมครับ
ได้ครับจะลกมากเราขอจัดหน่อยแล้วกันครับ
นะครับผมอันนี้เรามาโดยไม่ได้เตรียมนะเพื่อนๆเรามาโดยที่ว่าน้องอินเขาไม่รู้ไว้นะ บอกชื่อร้านก่อนเขาชื่อร้านพูดกาแฟนะเพื่อนๆ ขึ้นม่อนหินเหล็กไฟมามองซ้ายมือเลยฮะก่อนสุดม่อนนะฮะ เดี๋ยวชิมกันเลยอะอร่อย
ช่วงเย็นเปลี่ยนเป็นพูดยาดองครับ
มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีไหม
ไม่มีเหรอแหมนึกว่ามีอะต่องเปรี้ยวปากเลยฮะเดี๋ยวเราชิมเลยว่าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยว confirm ให้เลย
ได้ข่าวว่าอาต๋องนี่เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ใช่เหรอ ห้ามเข้าร้านอะไรเงี้ย
<laughs> เราไปดูในร้านนะเพื่อนๆ
เดี๋ยวนะตรงไหน
เขาตกแต่งร้านแนวแบบ
เดี๋ยวผมเสิร์ฟด้านบนก่อนด้านบนแป๊บนึงครับ
โหนี่ลูกค้ามาขออนุญาตถ่ายนะครับ ฝาก subscribe ครับอาต๋องยุแยงครับผมฝากด้วยนะฮะ YouTube ครับ
ครับผม
เนี่ย
อาต๋องยุแยงนะครับ
ครับผม sub ไปเลยนะฮะ ขายของนิดนึง <laughs> เจอแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ขายของนิดนึงนะฮะ
แย่งกันแทงรั่วเลยพี่
อยู่ในร้านขออนุญาตนะครับอินครับ
ครับ
โอ้โหแต่งร้านสวยมากกันเพื่อน อันนี้ คุณหยิบนะเนี่ยรูปภาพคุณหยิบ ถ้าเราเรียกอียิปต์มันจะฟังดูไม่ค่อยเพราะนะน้องหนู แต่จริงๆเขาก็เรียกอียิปต์แหละ อย่าไปฟังอะไรอะต่องมากอะต่องก็บางทีก็เพ้อเจ้อไปนี่เขามีมุมหนังสือไว้นะเผื่อใครรักการอ่านนะฮะ หนังสือนั่งอ่านรอก่อนเพราะ ที่ว่าไม่ใช่อะไรหรอกชงนานเขาเลยอ่านหนังสือรอ <laughs> นี่ฮะดูในร้านนะครับเขาแต่งนะฮะ ร้านนี้ก็หมดไปเกือบล้านนะฮะ เกือบล้าน
ทั้งร้านใช่ไหมครับ
ถูกต้อง <laughs> หมดไปหลายนั่งร้านนะฮะกว่าเป็นร้านนี้
อาต่องขี้โม้อีกช่องหนึ่งอะใช่ไหม
นะฮะ
ชื่อช่องเขา
เขามีขนมด้วยนะเพื่อนๆใครหิวก็เนี่ย กาแฟที่นี่ชงแนวไหนครับ
Slow bar ครับ slow bar
อินครับ แนว slow bar นะเพื่อนๆมันคืออะไรครับ
ช้าๆแต่ชัวร์
อาต่องก็ไม่เข้าใจ slow bar เนี่ย
ครับผม
รู้จักแต่โซดาน้ำ
ช้าแต่ชัวร์ไงคุณ
<laughs> วันนี้เราจะนั่งคุยเรื่องสาวลาวด้วยนะฮะพร้อมกับอาปอนยุแยง
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับคุณเนี่ย
คุยซะหน่อยดิไหนๆคุณก็ไปลาวมาบ่อย คุณต้องให้เพื่อนๆเราได้ สัมผัสกับ
อืม
สาวลาวคุยกันว่าเป็นยังไง
อ๋อ
เวียงจันทร์สปปอะไรอะที่คุณไปมา
ผมไปมาเยอะแล้วครับที่ลาวครับ
ที่ไหนบ้างอ่ะ
ก็ไปมาวังเวียงหลวงพระบางเวียงจันทร์ ครับแล้วเดี๋ยวจะไป ทำเมืองเฟืองอีก
เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
เมืองเฟืองนี่คืออะไรวะ ก็ย้อนแสง
เมืองเฟืองมันอยู่ห่างจากเวียงจันทร์ประมาณ100 กว่าโล
อยู่ข้างในสะอาดสะอ้านเพื่อนๆมารอข้างนอกกันดีกว่าครับ ไปกวนข้างในเขาจะด่าเราเอาฮะ กาแฟที่นี่สตาร์ทเริ่มแก้วเท่าไหร่ครับอิน
ถ้าเมนูร้อน45ครับ
ร้อน45 บาทเพื่อนๆ
ครับ
แล้วถ้าเย็นนะครับ
เย็นถ้าเป็นพวกตระกูลนม60ครับ
สกุลนนท์60เต็มที่ก็คือสูงสุดก็60 บาทใช่ไหมครับ
อ๋อมันมีพวกตระกูล drip อีกครับที่เลือกเมล็ดต่างประเทศเมล็ดอะไรพวกนี้ก็จะสูงหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆหน่อยได้ยินเสียงนะครับวันนี้ก็ลืมเอาไมค์มาด้วย
ครับ ก็จะเป็นพวกต่างประเทศเมล็ดต่างประเทศนะครับก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเป็นตระกูล
คือมันต่างกันยังไงฮะ
ก็เมล็ดมันมาแพงอะครับ
มาแพงนะฮะเพราะเผื่อบาง
ใช่
นำเข้าอ่ะ
คนเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจแล้วเราก็ได้ถามเขาเพราะผมบางทีก็ไม่เข้าใจเรื่องกาแฟอ่ะ
ส่วนใหญ่นำเข้าจากไหนพี่
อืม
แต่ถ้าคุยเรื่องสาวชงกาแฟที่พอรู้ ก็คือว่าถ้าเป็นแบบกาแฟคัดเขาเรียกอะไรนะอีกรอบนึง
ดูสิไม่ได้เตรียมปุ๊บนึกอะไรไม่ออก
เอาจริงวันนี้เรามาโดยที่เจ้าของร้านเขาไม่ตั้งตัวนะเรามาจู่โจมแบบไม่ให้เขารู้ตัวไม่งั้นเดี๋ยวเขาแต่งร้านรอเราไง ต้องให้เขาไม่รู้ตัวฮะ นี่ เห็นของกินของว่างไหมฮะ ใครจะมารองท้อง มีครบเลยนะฮะ
เค้กน่ากินนะครับเนี่ย
เค้กนี่ก็ราคาเริ่ม65 บาทไหมครับ ราคาสวยงามครับแต่ต้องได้
เอาต่องจะไปเติมศูนย์ให้ตัวนะ
<laughs> ร้านพูดกาแฟ นี่เขาทำเองนะฮะ ที่เห็นนี่ขาวๆนี่ไม่ใช่ลานะเพื่อนๆ เป็นน้ำตาล
จะดีอยู่แล้ว จะดีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ลาเป็นเขาเรียก ไอแล้วไอซิลด้วยนะเขาเรียก
น้ำตาลซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่งไอซิ่ง เห็นไหมฮะหน้าตาน่ากิน
ทำเขาเสียหมด นี่เขาทำวันต่อวันเลยเนี่ย
ไม่ใช่เดือนต่อเดือนนะ อันนี้เขาเป็นวันต่อวัน
วันต่อวัน
ต่อวัน
ของพี่กิน
อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ครับปู
คาปู
กับเค้กหน้าไหม้นุ่มๆ
เค้กหน้าไหม้โอ้โหสวยงามมาก
แต่ ครับ
ไป โอ้โหไปดูบรรยากาศข้างในเพื่อนๆนี่แดดร่มลมตกนะเบียร์สักกระป๋องนะ เป็นซะอย่างนี้นะ สวยงามนี่ข้างบนเขามีวิวด้วยนะ
มีจุดเช็คจุดถ่ายรูปจุดอะไรนะ
นี่นะครับโอ้โหนี่ art ครับ นี่นะครับ art หรือว่าสายถ่ายรูปนี่นะ มาได้เลยเนี่ย สายถ่ายรูปนะ หม้อขนาดนี่สายถ่ายรูปเนี่ย สายถ่ายรูปมาได้เลยนะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวเราดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนมีภาพ art ด้วยฮะ เขาวาดเองนะฮะเพื่อนๆน้องอินวาดเอง เห็นไหมฮะเขาเป็นศิลปินด้วยนะฮะ
อาจจะซีหลอกมาแปะครับมันไม่สวยก็เลยต้องวาดเอง
วาดเองนะฮะ
ใช่ใช่
กาแฟดีดเลยเพื่อนไงเลยวาดเองไง ดีดก็ไปเยอะจัด เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเดี๋ยวเอารองเท้าก่อนมีทางเดินขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงเพื่อน นี่เขาปลูกผักไว้ด้วยอ่ะ เขามีผักด้วยครับ นี่ลุยนะฮะ ที่อาต๋องถ่ายบ่อยๆเนี่ยฮะลุยผักกาดขาวนี่นะฮะ อันนี้รู้สึกเขาจะปลูกแบบ ธรรมชาตินะเนาะออร์แกนิก นี่ผักบุ้งนะ ที่เอาไปทำพวก ผักบุ้งไฟแดงนะฮะ นี่ เพื่อนตั้งโอ ตั้งชายเขาเรียกกันนะ ใส่ยำก็ได้ใส่ข้าวต้มก็ได้นะฮะ สด กระจ้อน กระจ้อนคะน้า นี่คะน้า แปลงผักปลอดสาร นี่กะหล่ำกะหล่ำ กะหล่ำปีไม่ใช่กะหล่ำปีนะฮะ นี่กะหล่ำปี โอ้ พืชสวนครัวเขาเยอะอะ ไม่บอกกันนี่คงรู้จักกับมั้งกะเพราเนี่ย ไม่รู้จักนี่ก็ไม่ไหวแล้วมั้งหนูๆ โอ้ใบแมงลักก็มี เด็ดเลย เนี่ยกินขนมจีนเนี่ย แมงลักเนี่ย นี่จุดที่นั่งนะฮะเพื่อนๆมาก็ มานั่งกันได้เลยอ่ะ สนามหญ้าเก้าอี้ปิกนิก อันนี้ใครสั่งครบ10 แก้วนี้นำกลับบ้านได้เลยนะเก้าอี้นะ ไม่น่าใช่อ่ะหยอกหยอก ภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่เผื่อมีลูกค้าถามอินขายไหมครับพวกภาพพวกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อถ้าภาพที่แสดงอยู่นี่ยังไม่จำหน่ายพี่
ยังไหมฮะแต่ถ้าลูกค้าถูกใจให้ภาพละหมื่นเงี้ยนะฮะ
ยังนะครับ โอ้โหรีบเล็กนี่ครับโอนเลยครับ ไม่คิดอะไรเยอะเลยครับ
<laughs> ต้องบอกว่าไปตั้งแต่ 2,000 แล้วครับบอก <laughs>
อันนี้น้องอ้อยนะ signature พี่ต๋อง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะเมนูนี้
อเมริกาโน่กับน้ำอ้อย
อเมริกาโน่น้ำอ้อยอ่ะลองในวิธีกินไงครับเทใส่อย่างนี้นะครับ ไอ้ยา
เราไม่คนด้วยนะพี่
คนไหม
เพราะพี่เป็นคนไม่ยอมคนไง
เอาถูกต้องครับผม
ไม่คนไม่คน
ไม่คนจะกินได้เลยใช่ไหมฮะ
ยกปื๊ดยกหลอดดูดเป็น layer ได้เลย
แล้วอันนี้อะไรครับ
อันนี้แอปเปิลโซดาครับผม
แอปเปิลโซดา
นี่เลยพี่จิ้มปุ๊บแล้วก็ยกหลอดปื๊ด
ดูได้เลย
ขึ้นหมอง
อร่อยว่าอร่อย
ยังไม่ดื่ม
ถ้าไม่อร่อยเราก็ว่าอร่อยเพราะเราอยู่ร้านเขา <laughs> เราบอกไม่อร่อยก็แต่จะโดนอ่วม วิธีกินยังไงนะฮะอีกรอบครับอินครับ
จิ้มหลอดลงไปแล้วก็ยกหลอดดูดดูดแล้วก็ยกหลอด
เราจิ้มลงไปให้สุดเลยเปล่าครับ
สดเลยครับสดเลยครับสายสดสายสด
งานเพื่อนนะฮะ จิ้มไปสุดนะเพื่อน เมนูนี้ขออีกรอบครับชื่ออะไรฮะ
โนอ้อยอร่อยอร่อย
น้องอ้อยอร่อยอร่อย
โนอ้อยอร่อยอร่อย
โนอ้อยอร่อยอร่อย ชิม จิ้มไม่สด
ดูดแล้วยกหลอด
ยกหลอดโดด
ดูดลงด้วยลงด้วยลงด้วยปื๊ดให้ได้น้ำอ้อยแล้วก็กาแฟ
สลับ
สลับกัน
มันได้สองรสชาติเลยอะ
อื ม
พอเราดูข้างบนเพื่อนมันจะขมกาแฟกินกาแฟตีขึ้นจมูกเลยพอเราเอาหลอดทิ่มไปข้างล่าง ได้ความหวานจากน้ำอ้อยเฮ้ย
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับเนี่ยอาตอง
เต็ม10เอาไป 99.99 ครับ
บอกเต็ม10
ผมให้ทะลุไปเลยไง
โอ้ทะลุเลย
ไม่รู้ว่าเผื่อเขาใจดีเขาลดราคาให้ไง
โอ้โห
<laughs> เราอวยเขาอย่างเดียว
ไม่คุณไม่ได้เดือดร้อนตรงนี้เพราะผมเลี้ยงนี่ <laughs> คุณไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว
เอาต่อนี้ถนัดเรื่องกินฟรีเขานี่นะถนัดแรงๆเลยนะเฮ้ยอร่อยจริงเพื่อนต้องมาลองนะฮะ พูดกาแฟ ดูดข้างบนขม ดูดข้างล่างได้กลิ่นรสชาติอ้อยไม่รู้ว่ามันมีมานานยังเมนูนี้อิน
ก็มีคนทำบ้างแต่บ้านเราไม่ค่อยเห็นครับส่วนมากจะเป็นพวกส่วนมากจะเป็นอเมริกาโน่ส้มอเมริกาโน่มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี ไม่ค่อยเห็นแต่จริงนะ เพิ่งเคยได้ลองอ่ะจนน่าเป็นส้มแต่ไม่เคยเจอน้ำอ้อย
อืมอืม ใช่ใช่ แล้วอ้อยบ้านเราด้วยไงกาแฟก็บ้านเรากาแฟอุ้มผาง
อุ้มหาง
ใช่นี่ก็อ้อยก็เนี่ยหินมอนหินเหล็กไฟเนี่ย
อ๋อใกล้ๆเลย
คั้นสดๆคั้นสดๆล้วนๆเงินไม่ไปไหนเสีย
วัตถุดิบแถวบ้านเราเพื่อนๆ ปอนลองชิมได้บ้างนี้อ่ะปอนชิมนี้ ผ่านเพื่อนๆเมนูนี้ผ่านโนอ้อย
อร่อยอร่อย
โน่ก็คือมาจากอเมริกาโน่
อ้อย โนอ้อยอร่อยอร่อยเพื่อนๆ
อร่อยอร่อยอร่อยป่ะไม่รู้แต่มีคำว่าอร่อยชื่อมัน
มาลองชิมนะ เราลองให้อาปอนเขาชิมนี่บ้างอันนี้คือเมนูอันนี้เขาเรียกเมนูอะไรครับ
แอปเปิลโซดา
แอปเปิลโซดา
ทั่วไปเลยปกติทั่วไปเลยครับ
ลองชิมนี่ฮะ เต็ม10เท่าไหร่ครับ
อืมหืม
อะไรวะ <laughs> ไม่เอาแล้วมุกนี้เราจะมาเล่นในร้านอาหารเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้ยเขาลงทุนนะเรามาเล่นไม่ได้ต้องไปเล่นร้าน <laughs> อื่นร้าน เอาอีกรอบครับเอาคนชิมก่อน
อร่อยครับ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ให้10เลย
เต็ม10นะฮะให้ 10 นะฮะ
ให้ 10 เลย
สุดยอด เอาล่ะวันนี้อาต๋องยุแยงกับอาปอน ยุแยงครับก็มาถึงที่ร้านพูดกาแฟพอดีเราผ่านมาพอดีเราไปท่องเที่ยวมาขากลับเนาะบรรยากาศข้างบนที่นั่งได้ดีเลยเพื่อนลมพัดเย็นๆมองเห็นแม่สอดเลยครับบนดอยเนี่ยฮะ มาคุยเรื่องนี้กว่าสาวลาวที่ว่า อาปอนไปช่วงนี้ครับถ้าเขาหยุดงานเมื่อไหร่นะฮะเขาจะหยุดงานเดือนหนึ่งก็ทำงานก็จะหยุด7 วันป่ะ7 วันนะฮะอาปอนยุแยงก็จะไปที่สปป.ลาวนะฮะ
ไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> บางทีก็ไม่ต้องบอกออกคลิปก็ได้
<laughs> คราวนี้เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบอยากจะไปใช่ไหมล่ะก็ถามเขาเลยว่า
แนะนำได้ครับ
แนะนำให้เพื่อนๆหน่อยเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะไป
เผื่อว่า
เราไปขึ้นรถที่ไหนอ่ะเอาง่าย
ไปลาวจุดเริ่มต้นก็
ๆ จะมุ่งไปจังหวัด
ถ้าเดินทางจากกรุงเทพ มันจะมี จากดอนเมือง เข้า วัดไตเลย
ว
สนามบินวัดไตั
ด
ก็จะเป็นสนามบินของประเทศลาวครับ
อะไรนะ เรา สมมติจากกรุงเทพ
ดอนเมืองอ่ะ
ไปดอนเมืองบินไปเหรอ
ถึง บินไปถ้าเกิดใครบินไปนะหรือถ้าแบบคุณอยากจะแบบออกแนวแบบ ประหยัดหน่อย save งบ
ประหยัดเอาแนะนำแนวประหยัดให้เพื่อนๆด้วยเผื่อใครแบบ
ถ้าอยู่กรุงเทพนะ
ขับรถขับลามอไซค์หรือรถยนต์ส่วนตัวไปอย่างนี้นะแนะนำดิ
มันมีสองทาง ประหยัดแบบรถทัวร์ก็ได้รถทัวร์ก็ถึงเวียงจันทร์เหมือนกัน
ต้องไปลงจังหวัดไหนอ่ะ ฝั่งไทยเนี่ย
ก็ขึ้นจากหมอชิดเลย
หมอชิต
ใช่
แล้วก็ขึ้นรถจังหวัดอะไรไปอ่ะ
จังหวัดแล้วก็กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทร์
มีถึงเลยเหรอ
ถึงเลยถึงเวียงจันทร์เลย
อ๋อมีถึงเวียงจันทร์เลยเพื่อน
ไม่ต้องต่อรถใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ
รถนอนไปเลย
รถนอนราคาพอรู้ไหม
ราคาผมว่าน่าจะประมาณ900 ถึง 1,000 บาท
อ๋อก็คุ้มนะเพื่อน
พันนิดๆไม่เกิน1,200 หรอก
ก็คือว่าถ้ามีเงินสัก5,000นี่ก็เที่ยวแล้วเนาะแล้วเราก็เอาประหยัดประหยัดเอา
ถ้าไม่ใช่ใช้ชีวิตหมาต่องนะ
<laughs>
ไปก็คือไปนวด
จะหมดเยอะหน่อยถ้าแนวอาต๋องนะ แล้วสาวลาวเป็นไงครับที่ว่าคุณไปเที่ยวมา
ก็น่ารักอะครับตาลาว
เดี๋ยวจะใส่แว่นนิดนึงนะฮะเผื่อมันจะเพิ่มความหล่อให้มันนิดนึง เป็นไงฮะชื่อน้องอะไรฮะที่ว่าไปเจอล่าสุดครับผมแฟนคุณนะ
แฟนผมอ่ะ แฟนผมก็ชื่อ น้องลิโต้
ลิตโต้
ไม่แล้วคุณ ถามทำไม
ลิต
คุณถามแบบเรื่องอื่นได้ไหม
เดี๋ยวผมมีภาพประกอบไปนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะน้องลิตโต้นะสาวสปป.ลาวน่ารักมากไม่รู้ว่าน้องเขามีเพื่อนเหลือไหมฮะ เพื่อนฟงเพื่อนฝูง
คุณก็ไม่เอาคุณมีลูกมีเต้าแล้วอ่ะ มีเมียแล้วอ่ะ
<laughs> เหี้ยตอนตัดต่อนี่เมียกูได้ยินนี่เป็นเรื่อง <laughs> หาเรื่องหัวแตก
ว่าไปออกไปไหนไม่ค่อยได้อ่ะเพราะเป็นคนแบบเนี้ย
<laughs> ช่วงนี้ผักเยอะมะเขือออกเยอะพริกออกเยอะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายที่ไหนเพื่อนหาเงินก่อนไงฮะ คุยเรื่องสาวลาวนี่คุณไปรอบนึงนี่คุณหมดไปกี่บาทครับแต่ละรอบละรอบอ่ะ
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดแบบเที่ยวเยอะหน่อย ถ้าแบบไปหลวงพระบางก็15,000
15,000
เอาแบบ
กินเต็มที่เลย
กินเต็มที่เลยนะ
เต็มแจ่มเลย
กินเต็มที่พักเต็มที่ทุกอย่างแต่ถ้าคุณแบบแต่ผมบอกเลยถ้าคุณไปลาวบ่อยๆคุณจะรู้เลยว่าเที่ยวลาวอ่ะเงินแค่5,000 บาทคุณก็เที่ยวได้แล้ว จริง
เทคนิคนิดๆหน่อยๆเพื่อน
5,000 บาทนี่คือเที่ยวได้เลยนอนได้
สบายสบาย
2 คืน 3 วันเลย
2 คืน 3 วัน 5,000 บาทนี่สบายสบาย
สบายชิวๆเลย ถ้าคุณเดินทางเป็นนะรู้จัก
แล้วสาวที่นู่นสวยไหมล่ะ
ก็สวยครับคุณถาม3 รอบแล้วอ่ะ
ก็ผมไม่เคยไปไงผมอยากไป
คุณ โฟกัสเรื่องเดียวเลย
<laughs> ผมหมกมุ่นเลยแหละเรียกว่าโฟกัสผมหมกมุ่นเลย
คุณไปอ่ะ แต่นี่ดูบรรยากาศไหนน่าเที่ยวไม่มี
เพราะผมรู้ว่า FC ผมว่าก็คล้ายๆผมแหละที่กดติดตามผม
จอรอเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยไปว่าเขาไม่ใช่จอรอจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
เอา จิ้มลิ้ม
<laughs> จิ้มลิ้ม แต่ได้ข่าวว่าขาวใช่ไหม
โบ๊ะเลยครับ
โบ๊ะเลยนะเนียนเลยใช่ไหม งานเนียนกิ๊บ หมายถึงว่างานที่นู่นน่ะเขางานเนียนกิ๊บทำงานที่นู่นงานเขาทำเรียบร้อยว่างานอะไรอย่างงี้ฮะเราคุยแบบนี้นะฮะอย่าไปคิดอะไรมากมายนะฮะ
คุณเกิดบ้างไหมแต่คุณพูดอย่างนี้หรอก
ตรงนี้ฮะคิดดูหนาวไม่หนาวแม่คันนิ้งเกาะหนวด ผมเลยเนี่ย
เนี่ย หนวดงอก
งอก
งอกอันนั้นนะ
เอาไม่ใช่แม่คันนิ้งเหรอเกาะหนวดเหรอ
ที่เห็นดำๆนี่นะย้อมอาทิตย์ละ3 รอบ ผม
ที่จริงก็ไม่ได้แก่ครับผมเพิ่งจะ25เป็นเพิ่งจะเบญจเพส แต่วันนี้ผมมันทรยศเนี่ยเส้นผมทรยศหนวดเนินทรยศ ไม่จะรีบงอกไปไหนเอาแต่เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าร้านตรงนี้นะฮะย้ำอีกรอบเพื่อนๆลองมานั่งดูนะฮะบรรยากาศชิลๆ slow life นะฮะใครที่ชอบแบบมานั่ง slow life นั่งทำงานก็ได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีบอกไว้ก่อนสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์เพื่อนๆมานั่งชิลๆหรือจะมานั่งจีบกันมานั่งแอลกัน ได้บรรยากาศร่มรื่นนะ
ไม่รู้ขอให้กลางตรงกลางเต็นท์ไหมแบบ
ลมพัด กางเต็นท์ที่ว่าคุยกับน้องอินนี่เขาบอกยังไม่ให้กางนะฮะต้องลองคุยเขาดูแล้วผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ที่ผมถามดูน้องอินบอกว่ายังไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์นะ
แต่ในอนาคตก็ไม่แน่
แต่ อนาคตก็ไม่แน่ต้องลองคุยเขาดูมาคุยเขาเองเลยดีกว่า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
ตัวไรเนี่ย
บอกให้พอดแบบ เอาดีๆ
ตัวไรพี่น้องนี่ตัวไร ตัวไรมันนี่ เอาละครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะมาถูกนะครับกับที่ร้านพูดกาแฟนะฮะบรรยากาศร่มรื่น
เท่าไหร่ครับพี่เดี๋ยวผม
เหมือนที่อาต๋องยุแยงบอกนะฮะว่าบรรยากาศน่านั่งชิลๆลมพัดเย็นๆอ่ะฝากร้านหน่อยครับเจ้าของร้านน้องอิน
125
ครับ ฝากด้วยนะครับถ้าผมไม่อยู่ก็ถ้าอะไรสกปรกก็มาเก็บกวาดดูแลด้วยนะครับ
เปิดไปกี่โมงครับเวลา
9 โมงถึง5 โมงเย็นครับผม
ที่นี่ยังกางเต็นท์ไม่ได้เนาะ
ใช่
ครับ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าหากว่ามีการกางเต็นท์ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีนะครับ
ได้ครับ
มีฝากเพจไหมครับเพจได้ทำไหมฮะ
มีครับชื่อเพจพูดกาแฟติดตามได้เลยนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ70 กว่าคนน้ำตาจะไหล
70 กว่าคนนะฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวออกช่องอาต๋องยุแยงปุ๊บน่าจะขยับเป็น
72
ถูกต้อง เอาละครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ด้วยถ้าบางคนอยากถามเส้นทางว่าเรียกม่อนหรือว่าม่อนเก่าม่อนหินเหล็กไฟถามเดี๋ยวผมบอกให้ครับอย่าลืมนะครับขอย้ำอีกรอบ subscribe ให้หน่อยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับติชมได้หมดนะครับโชคดีมีตังค์นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับจากอาต๋องยุแยงนะครับบ๊ายบาย